แล้วกินก่อนแล้วหิวมาก บอกไว้ก่อนกินกับ
ฝากถ่ายหน้าตรงด้วย
สั่งอย่างละสองที่หรือว่าไง
ไม่ครบสองที่ค่ะแต่ข้าวอ่ะสองที่
อ๋อ
พี่ต่อครับเป็นไงบ้างครับโค้ชต่อครับ
ใช่ป่ะโยเกิร์ต
อร่อยดีฮะนี่
มันเกิดแบบ
ในครั้งนี้นะครับรสชาติก็แตกต่างกันไปมีความเปรี้ยวมีความกลมกล่อมนะฮะ ข้าวก็เป็นเม็ดยาวๆรสชาติจะต่างกับข้าวหมกไก่ของทางบ้านเรานิดหนึ่งนะครับหมกไก่บ้านเราเนี่ยมันมีรสชาติในแบบของที่มีเครื่องเทศของหัวหอมของอะไรอย่างนี้แต่ที่นี่เนี่ย มันจะเป็นเครื่องเทศในแบบที่ผมว่าเป็นอินเดียจริงๆแต่ว่าที่นี่ก็ไม่ได้แรงเกินไปนะครับกินกับตัวนี้ ผมลองกินกับตัวนี้ดู จากที่เข็ดมาแล้วนะฮะคราวที่แล้วแต่คราวนี้ผมจะลองทานดูนะครับยังไม่เข็ดนะ ลองดู สุดยอดเลย ไม่ธรรมดานะครับ
หน้าตาดูดีมากเลย
นี่อร่อยนะต้องลองดูว่าผมจะกินอย่างนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะครับเท่านี้ก่อนนะครับ
อัปเต้ไว้ด้วยนะเต้บอกว่าผมกินได้